ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ไอ้หวัง
กราบสวัสดีครับผมวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง โฟร์โมสตมิวสิค Channel กับผมฟุกฟิกนะครับ กับรายการล้อกันเล่นๆวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำภารกิจแกล้งคนนะครับ บุคคลท่านนี้คือใคร นี่ครับผมคนนี้เลย เขาก็คือนักร้องในวงนะครับ ที่ร้องด้วยกันมานานทั้งรถแห่ทั้งดนตรีนะครับ เขาได้สั่งคอมครับเขาแชทมาบอกผมว่า แกหาคอมให้หน่อยนะครับ ถ้าให้คอมดีๆก็ไม่ใช่ โฟร์โมสตมิวสิค Channel ใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเจ๊มาจ๋า รอรับคอมได้เลย ก็จะอธิบายเบื้องต้นเลยนะครับว่าผมก็จะมาซื้อคอมนะครับ แล้วก็เอาคอมอีกเครื่องหนึ่งที่ มันไม่ใช่ของเขาอะครับ แล้วก็ จะไปส่งให้เขา แต่ว่า เราทำตก อุ๊ย
มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงบ้งลัง
คอมตกอีดอกอย่างนี้นะครับผม แล้วจะมาดูกันนะครับว่าเจมาจะเกิดปฏิกิริยายังไงบ้าง จะด่าไหม หรือจะตบกระบาลผมไหมนะครับ หรือว่าจะกระทืบผมไหมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าเขาจะทำยังไงนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง โฟร์โมสตมิวสิค Channel ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปร้านช่างเอกันนะครับผมเพื่อที่ไปซื้อคอมนะครับ ก่อนไปช่วงนี้นะโควิดเยอะนะครับ ก็ต้องใส่แมสนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมไป นี่ครับนี่คือร้านช่างเอนะครับผม ช่างเอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือลูกพี่ใหญ่เรานะครับผมมีคอมนะครับก็เรียกลูกพี่เราได้ แล้วอันนี้คือคอมของที่ เจมาสั่งไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวก็ผมจะได้เอาคอมอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นใส่กระเป๋าไปแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คสเปคดูก่อนเลย ร้านนี้คอมไม่แพงนะครับผมพ่อค้าก็หล่อด้วยนะ
แล้ว ลดอีก20%
<laughs> โอเคนะครับ อันนี้เขาได้ประกอบไว้แล้วก็ test ไว้ให้ตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับผม ใครสนใจคอมมือสองนะครับ นี่ช่างเอครับผมนี่ช่างเอครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปส่งคอมกันเลยนะครับผม แล้วนี่เราก็ได้คอมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือคอมตัวจริงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีคอมตัวหลอกนะครับผม ทีนี้เราก็ เข้าแผนเลยนะครับ เตรียมตัวไปกัน เดี๋ยวเรามาโทรหาเจ๊กันนะครับ ว่าเจ๊เขาอยู่ไหนแล้วนะครับผม แล้วก็จะได้นัดเอาคอมส่งนะครับผม อ้าว ทำไมเขาไม่รับล่ะ เอ้า ไม่รับเฉยเลย
ไม่ฉันติดสายฉันเลยสายทิ้งกูตรงห้องน้ำ
อ๋อ เจ๊ เจ๊อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ตรงห้องน้ำจอดรออยู่ไงก็บอกว่าอยู่ตลาดคุณนายไง
เอาเหรอ ผมใกล้จะถึงแล้ว5 นาที ถึง
อ่าโอเค อ่า
แต่ผมต้องตั้งร้านก่อนนะเจ๊จะได้ลองเครื่องให้เรียบร้อย
อ่าโอเคโอเค
โอเคครับผมไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบแต่ก็รีบเหมือนกันเข้าใจปะ
ไม่รีบแต่ก็รีบเหมือนกันใช่ไหม โอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวผมไปส่งให้ครับผมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับที่ตลาดที่ เจ๊มารออยู่นะครับ เจ๊มาออกมาตั้งแต่ บ่ายโมงครับผมตอนนี้ประมาณบ่ายสองแล้วนะครับ ก็รอมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ตั้งร้านอีกนะครับผม ไม่เป็นไรครับ งานนี้เพื่อคนดูครับผมเดี๋ยวเราจะจัดให้เจ๊มา แน่นอนครับผม กรี๊ดกรี๊ดเลยกรี๊ดเลย เคยได้ยินไหมโอโนโอโนโอโนโอ ไปกัน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการจัดแกล้งเจ๊มาทันทีเลยนะครับที่เจ๊มามาถึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราโทรหา เจ๊มาก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเจ๊มาอยู่ไหนนะครับตอนนี้เจ๊มายังไม่มาเลยนะครับเดี๋ยวโทรหาเขาก่อน
ว่าไงน้อง
เจ๊อยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ข้างห้องน้ำเนี่ย
โอ้โหแล้วเจ๊ไปทำอะไรข้างห้องน้ำอ่ะ
มันไม่มีที่จอดไงตรงนี้เป็นที่เดียวที่จอดแบบว่าไม่ร้อนไงกูไม่ได้เปิดแอร์ไงค่ะ
โอ้อะไรวะถ้าหาขี้กินเหรอ <laughs>
อ๋อเร็วๆเลยมึงจะ3 โมงแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหผมนั่งรอเจ๊เป็นชั่วโมงแล้วนะ
นั่งรอที่อะไรเมื่อกี้กูถามเขาเขาบอกว่ามึงยังไม่มา
มาแล้ว
ไม่ได้เข้าไม่ใช่หรอมันต้องติดมึงเอาอะไรก็ไม่รู้ติดสติ๊กเกอร์อะไรมาอีกอะ
อะไรเหรอ
เขาไม่ให้เข้าไม่ใช่หรอ
เอาเจ๊ไม่ได้ใส่แมสเหรอ
ไม่ใช่มึงเป็นนะเสร็จแล้วไปเลยก็ได้
เออเจ๊เดินเรียบมาเลยเรียบมาก็เจอร้านผมเลย
รอครับ โอเคแค่นี้ร้อนมากมาย
โอเคครับโอเค แล้วเจ๊มาก็มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกล้งกันเลยครับ สวัสดีครับ แต่งตัวโคตรโปโลอ่ะ ร้อนนะ นั่งรอนั่งรอ
ไปไหนไปพี่ยังไม่เป็น ไหนอะไรเสร็จยัง โมทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอให้น้องเขาเติม
เอามาสองคนเหรอเด็กๆอ่ะ
นี่ไงเจ๊ใส่กระเป๋าให้ด้วยเห็นปะ
อ่ะเอาที่มึงสบายใจอ่ะ เอาที่มันสบายใจบอกมัน
อุ้ยเจ๊ อุ้ยเจ๊
ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ไอ้หวัง
อันนี้แหละเครื่องนี้แหละ
โอ๊ยรอครึ่งชั่วโมงเนี่ย
เดี๋ยวประกอบว่าติดหรือเปล่า
มันไม่ติดให้มึงแล้ว
เปิดดิเจ๊ลองเปิดเดี๋ยวเอาปลั๊กไฟให้
เปิดที่เนี่ยอะไรไม่ติดละเนี่ย โอ้ย มันไม่ได้แล้ว
อ๋อเล่นนะนี่อันนี้
กูก็ว่าอยู่ว่ามึงจะส่งโตชิบ้าทำไมกลายเป็น Acer แล้วก็ปาทิ้งแม่งเลยล่ะ
นี่อันนี้คือ
มึงไม่ได้ล่อนะมึง
แล้วถ้าอันนี้หล่นล่ะ
กูตบเลยอ่ะ
ล้อกันเล่นล้อกันเล่นเฉย
อ๋อ เนี่ยผัวเมียคู่นี้ไว้ใจไม่ได้
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง โฟร์โมสตมิวสิค Channel แล้วก็
อย่าไปกดให้มันแล้ว
และนี่นะครับวันนี้เราก็แกล้งเกือบสำเร็จนะครับสำเร็จป่ะสำเร็จเนาะสำเร็จ
ไม่กูฉลาด
โอเควันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย